ครับกับสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อนี่เด้อต้นคอยนะครับเนาะ ก็บ้านบ้านเฮานะครับต้นคอยบ้านบ้านครับลุงของเก่านะครับเจ้าไม้เฮ็ดยาทำยาเนาะครับพี่น้อง ก็เป็นงาคอยละครับพี่น้องเว้ากันภาษาบ้านเฮาเนาะ ก็ด้วยความเชื่อเนาะครับเนาะ ก็แต่โบราณนะครับ ก็ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าพุ่นละครับ ใช้วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมคลิปนี้ก็ดีเนาะครับเนาะ นี่เป็นการเผา ก้านของไอ้ล่ำนะครับเอิ้นล่ำมันซะครับเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ เพราะว่าเฮานำมาเผาแบบนี้นะครับ ลุงปวดแขวเนาะครับเนาะ ก็ เผาแล้วก็เจ้ายางมันเนาะครับเนาะอันนี้คือส่วนใบนะครับบ่สมัยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายนะครับเนาะว่าง่ายๆว่าใบมาสีเขียวให้มันขาวเนาะครับเนาะ เด็ดใบมันออกมาพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาก็คงจะเข้าใจเนาะครับเนาะ ก็ลุงของเก่านะครับมื้อนี้ก็นี่นะครับจะเป็นคัตเติ้ลบัตหรือว่า สำลีเนาะครับเนาะนี่ จะเอาไปจิ้มที่ อ่าพอเฮาเผานะครับเผาได้แล้วนะครับจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนี่ ที่ลุงสี่เบิ่งนะครับยางมันจะฟดออกมานะครับเขาจะไปจิ้มมาวุดฟันนะครับ เพราะว่าลุงปวดแขวหลายเนาะครับเนาะ ก็ด้วยความเชื่อนะครับเนาะ ก็โบราณเฮานะครับแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับพี่น้อง ก็ลุงก็เลยนำมา ทำพิธีนะครับคือการเผานะครับพี่น้อง เผาให้น้ำมัน นะครับ ให้น้ำยานี่ครับ ก็ มันไหลออกมานะครับที่น้ำที่เป็นยางนี่ไหลออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็ลุงจะเอาตัวนี้นะครับคัตเตอร์บานี่ไปจิ้มเบาจิ้มจิ้ม นะครับ ให้มัน คือความหมายว่าให้ เอามาวุดแขวนะครับพี่น้องเว้ากันง่ายๆเนาะครับเนาะ อืม เอามาวุดแขวเนาะครับ ปวดตรงไหนก็ยัดเข้าไปนะครับแขวโกนแขวแม่งนะครับพี่น้องดูความเสื่อนะครับเนาะ ก็ลุงก็ ของเก่านะครับ ก็แนแนวทางให้พี่น้องนะครับเด้อ กินยาก็กินนะครับปวด ฟันปวดแขวเนาะครับบ้านเฮา ปวดฟันปวดแขวนี่แหละครับพี่น้องลุงก็ นำมา เป็นวิทยาทานนะครับเด้อให้พี่ให้น้องผู้เข้ามา ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กับลุงของเก่านะครับเราต้อง เอามาได้ความร้อนละตัวอย่างมันนี่จะออกมาตรงนี้นะครับ ครับ จะไหลออกมานะครับเนาะ จะไหลออกมาให้มันฟดเป็นอายเป็นความร้อนนะครับ ยางตัวนี้จะเข้าไปทำลาย เชื้อโรคต่างๆนะครับอยู่ใน ช่องปากของเฮานะครับที่ ในช่องแขวนะครับพี่น้องเว้ากัน ให้พี่น้องฟังนะครับนี่คือเตาไฟนะครับ ที่ทำอยู่ทำกินนี่แหละครับพี่น้อง บ้านลุงของเก่านะครับเนาะ ก็มาให้พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมในคลิปนี้นะครับเนาะ โดยความเชื่อนะครับ อ่าจะเป็นคือเพิ่นว่าบอคือตะเกานะครับพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมานะครับ
เวลาเฮายำเขากับกินเขา
ก็คงจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะ เพราะสั้นพ่อแม่เฮาเพิ่นบ่พาเฮ็ดพาทำมาดอกครับ พี่น้องอ่ะ นี่ครับเริ่มพดออกมาเนาะครับเนาะ ที่ปลายนะครับ จะเป็นอย่างเป็น พดออกมาเนาะครับ พี่น้องคงเห็นเนาะครับนั่น ก็เริ่มปดเนาะครับเนาะ ครับ ให้เบิ่งนะครับให้มันฟดด้วย ได้ความร้อนออกมานะครับเนาะ จะเอาตัวยา อยู่ที่ปลายหัวมันนี่ครับนี่จะต้องใส่คัตเติ้ลบัดหรือสำลีนะครับ มาชุบๆนะครับพี่น้อง ปล่อยให้ยางไหลออกมาก่อนนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็ยังความร้อนยังบ่เพียงพอ นะครับ เราก็ต้องเร่งไฟ นะครับ เป็นยางออกนะครับให้เป็นยางมันไหลออกมานะครับ นี่นะครับใบคอยนะครับนี่ครับเป็นใบเป็นกิ่งก้านมันจะเป็นแบบนี้ก็เรียกคอยใหญ่นะครับ คอยยานะครับสมุนไพรอย่างดีนะครับพี่น้อง เรียกใบคอยนะครับต้นคอยบ้านเฮ้านะครับ นี่ครับก็เริ่มจะ พวดออกมานะครับเห็นเป็นอายแล้วนะครับพี่น้อง อายเป็นควนออกมา โดยความเชื่อนะครับเขาก็มาชุบเอาครับนี่ครับ
จ้าก็ที่แรกที่จะกินก่อนที่จะตัดสินใจ
ครับ ชุบเอานะครับ
เพราะว่าที่กินที่กินหลายอย่างแล้วมันบ่ลงแหม
แล้วก็รอให้มันเย็นนะครับเด้อชุบเอาแล้วนี่ พี่น้องเปียกมันชุ่ม ครับ นี่นะครับที่เดียวหายปิดทิ้งไว้สั้นพี่น้องก็ เดี๋ยวความเสื่อเนาะครับเนาะ อืม แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นเนาะครับเนาะ ครับนี่นะครับเปียกชุ่มด้วยเป็นอย่างนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ มันก็เป็นอย่างไหลออกมาเนาะครับเนาะ ก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นซะก่อนนะครับเนาะนี่ลุงจะได้ เอามาวุดแจวตัวเองนะครับ พี่น้อง ปวดนะครับ คำกลางคืนบ่ได้นอนนะครับเด้อลุงจะลงคลิปก็เว้าพี่น้องก็คงบ่ ได้ยินนะครับเนาะ ผมก็เลยอ่าลุงก็ลงคลิปบ่ได้ก็ก็เลย ใส่สำลีนะครับ ฮะ นี่แหละครับความห่วงกะ ลุงต้อง พี่น้องก็มันอายออกมานะครับเนาะเดี๋ยว ต้องใส่ไฟลุกนะครับให้มันแรงจักน้อยเนาะพี่น้อง ไฟตอนนี้ก็ ยังบ่ได้ลุก ก็คอย ไฟมอดไปน้ำนะครับ ลุงก็เลย ดังไฟขึ้นก็ให้มันลุกขึ้นอีกนะครับ ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนโตนะครับพี่น้องก็เป็น วิทยา วิทยาทานนะครับให้พี่น้องนะครับ ผู้เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ นี่เป็นสมุนไพรอย่างดีนะครับพี่น้อง ลุงก็จิ้มเข้าไปแล้วก็รู้สึก เย็นๆนะครับดีนะครับ รู้สึกดีขึ้นจักหน่อยนะครับคงจะหายภายในมื้อนี้เนาะ ครับพี่น้อง ทนปวดครับเมื่อคืน เมื่อคืนนะครับเนาะ เพื่อความเชื่อนะครับ ก็รอให้ยางไฟมันออกมาอีกเนาะครับเนาะ รอไฟลุกนะครับพี่น้องไฟก็ โอ้ก็บ่ เป็นนักใจเนาะไฟเนาะครับเนาะโอ้ กันนายบลุกบ่ย่อให้เนาะครับ เอ้ย มันยากครับโอ้ อะ ไฟมันบ่ติดพี่น้อง ยางก็ได้บ่ทันออกมาเนาะครับ ลุงก็ได้ ต้องใส่ยางจุดเข้าไปนะครับ ไฟมันลุกอีกทีนึงเนาะครับเนาะ อืม สั่นก็บ่ได้นะครับ ติดแล้วครับไฟที่หาได้ผลนะครับ เริ่ม ร้อนแล้วครับ กี่มันร้อนบ่คักนะครับอย่างมันบออกเนาะพี่น้อง ใส่เผาให้ น้ำยางมันไหลออกมาเต็มที่นะครับ ถึงจะได้ มาใส่อุดฟันนะครับ มียางไหลออกมานะครับพี่น้อง ใช้วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมก็ดีนะครับเนาะ ลุงของเก่านะครับ ก็ทำตามโบราณนะครับเพิ่นให้มานะครับนี่ครับเริ่มปลดแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ จะปลดขึ้นเป็น น้ำนะครับไหลออกมาครับตรงนี้ ก็เอาสำลีนะครับไปจิ้มมานะครับ ตัวยาที่ปลดออกมานะครับ พี่น้อง ตัวยาน้ำยาก็ไหลออกมานะครับ นี่นะครับ จิ้มเอาแล้วก็มาอุดใส่ฟันแย่งเข้าไปนะครับตรงที่ ปวดนะครับ จะได้หายนะครับเนาะ พี่น้อง นี่ก็คือสมุนไพรนะครับความรู้ พื้นบ้านนะครับของคนพื้นบ้านเฮา ก็เราสู่พี่น้องฟังกันนะครับเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ปูเข้ามาชมนะครับมาติดตามนะครับลุงของเก่านะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าปวดฟันให้หา ต้นข่อยนะครับ กิ่งก้านข่อยนะครับแล้วก็เอามาเผาไฟ แล้วก็มันจะมีน้ำออกมาตรงปลายที่เราตัดนะครับ แล้วก็นี่นะครับไปจิ้มไปจุ่มเอาจุ่มเอานะครับนี่ครับ นี่ครับมันร้อนอยู่นะครับนี่ เขาก็ได้อย่างมันมาเขาก็มาอุดฟันเฮานะครับ ตรงที่ปวดนะครับพี่น้อง ตรงไหนปวดฟันตรงไหนมันเป็นโกนเป็นร่องนะครับ เอาไปอุดเข้าไปนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้มันเย็นจากข้าวนึงแล้วก็มาอุดนะครับ ก็ลุงกระทำตามนะครับพี่น้องให้พี่น้อง ด้วยความเชื่อนะครับเนาะ ก็ขอฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ครับลุงก็มาใส่แล้ว พี่น้องไม่ได้เห็นนะครับเนาะ ก็ลุงใส่จริงๆนะครับ ลุงก็มาต่อยเอาแล้วครับ อย่างที่มันไหลออกมานะครับ นะครับ จิ้มเข้ามาใส่ฟันเฮานะครับมาอุด ครับ ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมก็ดีครับนี่ ลุงทำจริงๆนะครับนี่ครับ ห่างนี้นะครับมัน มาฟังนี่นะครับ มันหยดมันย่อยมานี่นะครับก็ต้องมาเอานะครับ นะครับ นะครับขอฝากพี่น้องไว้นะครับเพียงเท่านี้นะครับ ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามา ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ